สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในวงการบันเทิงนะครับกับ IPM Entertain นั่นเองอยู่กับผมนิวนพวัฒน์เช่นเคยครับแล้ววันนี้ต้องบอกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมนะครับผมจะได้อัปเดตเรื่องราวของภาพยนตร์ไทยเรื่องใหม่นะครับที่เราบอกว่าเป็นแนวใหม่สไตล์ใหม่กันด้วยในแบบฉบับของมลายูฟิล์มนั่นเองภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นแนวไหนและจะสนุกสนานแค่ไหนมีใครนำแสดงกันบ้างเดี๋ยววันนี้จะพาคุณผู้ชมนั้นไปพูดคุยกับนักแสดงนำของเรื่องนี้ว่าเขารับบทเป็นใครและภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นแนวไหนกันแน่อ่ะไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ ก็ชื่อฟิรานีนะคะ หรือสามารถเรียกว่าฟีนี่หรือฟีก็ได้ค่ะ ค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาละศีลอดด้วยกันนะคะ เป็นจากค่ายมนต์วิจิตรแล้วก็มีดาราเยอะแยะมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็มาเลี้ยงเด็กกำพร้านะคะ ทั้งหมด ห้าสิบ คนเลยทีเดียวค่ะ
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ผลงานมีอะไรยังไงให้ได้ติดตามบ้างครับ
ค่ะ ช่วงนี้นะคะ จริงๆแล้วปกติฟีจะถ่ายพวกรีวิว แล้วก็จะมีพวกถ่ายแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่แสดงเป็นภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตาม
รับบทเป็นใครอะไรยังไง
ค่ะ ก็ในหนังนะคะ ก็ชื่อฟีนี่รับบทเป็นนางเอกค่ะ ใช่ ก็จะเป็นคนที่แบบว่ามุ่งมั่นมั่นใจในตัวเอง คือ คือ เอ่อ ความรู้สึกเนี่ยคือจะดูเป็นคนแบบติ๊งต๊องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเอง แล้วก็คิดว่าตัวเองต้องทำได้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมเคยแสดงมาก่อนไหม
จริงๆไม่เคยแสดงละครไม่เคยแสดงอะไรมาก่อนเลยค่ะ ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นภาพยนตร์ด้วย ก็แบบจะได้เข้าโรงอะไรอย่างงี้ก็แบบเป็นความตื่นเต้นเพราะว่าเราเนี่ยตั้งแต่เด็กค่ะเป็นคนกล้าแสดงออกชอบอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคือมันเป็นการที่แบบอยู่ในประเทศที่แบบเอ่อคือเรื่องใส่ผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบว่าครั้งนี้ค่ะเอ่อเป็นความกล้าของค่ายที่มนต์วิจิตรเขาจะทำเป็นหนังที่แบบเอ่อเป็นมุสลิมสามารถใส่ผ้าคลุมแสดงหนังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมีหลายๆความรู้สึกที่มาปนกันนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าเป็นหนังที่แบบ unseen แน่นอนค่ะ
ก็ผมถูกทาบทามจากพี่เกรียงเนาะก็เป็นผู้กำกับเจ้าของสเปียร์ก็คือเฮ้ยว่างไหมมารับเชิญให้พี่หน่อยอะไรเงี้ยก็ผมก็ถามว่าเกี่ยวกับอะไรก็คือเป็นอ่าเป็นมลายูเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเหมือนสามจังหวัดชายแดนเกี่ยวกับเกี่ยวกับเชฟเกี่ยวกับการทำอาหารแล้วก็ในส่วนตัวของผมคืออ่ารับบทเป็นเป็นโซรอสเจ้าของร้านซึ่งเป็นคู่แข่งกับกับอีกฝั่งหนึ่ง เอ่อเป็นเหมือนเป็นเหมือนตัวโกงนั่นแหละอ่าเป็นเหมือนมาสร้างสีสันอ่าอะไรประมาณนั้นก็เป็น เป็นความแปลกใหม่นะเพราะว่าเราไม่ไม่เคยเล่นหนังแนวนี้เลยผมก็ตกลงทันทีครับเพราะว่า ก็ก็จริงอะไม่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 เคยคิดว่าจะจะได้เล่นหนังถ้าตรงๆคือหนังหนังของมุสลิมอ่าแล้วก็ดีใจมากที่ทางผู้กำกับนึกนึกนึกถึงเราคือเหมือนกับว่า อยากจะ เอ่อเขาเรียกว่าเหมือนตีแผ่เหมือนเหมือนสร้างความปรองดองสมานฉันท์ให้กับ ทั้งทั้งสองฝั่งอะไรประมาณนั้นแล้วก็มีมีเรื่องของอาหารเข้ามาเกี่ยวข้องก็เลยแบบเอ้ยน่าสนใจก็เลยตกลงครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือภาพยนตร์นะครับผมแนวใหม่ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยครั้งแรกนั่นเองนะครับและต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์นะครับผมที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมส่งเสริมวัฒนธรรมอาหารพื้นเมืองของมาลายูและความงดงามอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของความเป็นมาของมาลายูนั่นเองซึ่งจะทำให้ทุกคนนั้นเข้าใจมากยิ่งขึ้นและเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะครับที่จะสร้างความปองดองให้เกิดขึ้นกับเมืองไทยและคนไทยนั่นเองให้มีความสันติสุขติดตามได้นะครับกับภาพยนตร์เรื่องนี้เราจะติดตามรายละเอียดมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนั่นเองครับและสำหรับวันนี้ช่วงเวลาของ IPM Entertain ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วช่วงหน้ามีอะไรมาอัปเดตอีกบ้างติดตามกันได้นะครับผมในทุกช่องทางกันเลยทีเดียวรวมถึงย้อนหลังทาง YouTube IPM TV Channel แล้วกดติดตาม Subscribe กันด้วยเพื่อจะได้ติดตามรายการของเราหลากหลายมากมายกันเลยทีเดียวครับแล้ววันนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของรายการแป้งดีมอนเต้แป้งผสมคอลลาเจนและปกป้องแสง ยู วี โทรเลย ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด เก้า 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 ครับวันนี้ผมนิวนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลพร้อมทีมข่าว ไอ พี เอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมส่งเสริมวัฒนธรรมไทยลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ